นี่ไปพูดจากับเจ้าพ่อเทพแบบนั้นเจ้าพ่อเทพต้องโกรธแน่ๆเลยอ่ะ
แต่หนูพูดความจริงนะแม่
เอ้า
แล้วมันจะมาปัดความรับผิดชอบแล้วบอกว่าหนูซวยเองไม่ได้ แล้วอีกอย่างนะครับมันก็ยอมรับเองว่าตะปูนั่นเป็นของมัน
นี่ ลูก ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะไปทะเลาะกับคนที่เราสู้ได้ก็ไปอย่างแต่ที่เขาเป็นใครโอ้ยลูกไปทำแบบเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
เอาอย่างนี้สิฮะ คุณนายก็เอากระเช้าหรือผลไม้อะไปขอขมาเจ้าพ่อเทพซะก็หมดเรื่องฮะ
จริง ลูกมิ่งจ๊ะ ลูกมิ่งไปกับแม่นะเดี๋ยวแม่จะจัดเตรียมให้หมดเลยพานธูปเทียนดอกไม้เอาไปขอขมาเจ้าพ่อนะ
ไม่มีทางครับแม่
โอเคไม่ได้ขวัญนี่แย่เลยนะเนี่ย
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
อ๋อคือพอดีกูมาขอแรงขวัญจากกระเช้าอ่ะ กูจะเอาไป ขอขมาเจ้าพ่อเทพอ่ะ
เฮ้ย มึงจะไปขอขมามันทำไมวะมันทำของใส่มึงนะเว้ย
ก็แม่กูดิ
เฮ้ย ใจเย็นๆสิเพชร น่าเห็นใจป้ามะลิแกนะ ก็ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะป้ามะลิแกก็ไม่สบายใจ แล้วคนเป็นแม่น่ะ ก็ไม่ว่าจะอะไรอ่ะก็ทำได้เพื่อปกป้องลูกทั้งนั้นแหละ เพชรอย่าพูดอะไรให้มิ่งลำบากใจเลยนะ
ใช่ กูเองก็ไม่ได้เต็มใจนะเว้ยมันตะขิดตะขวงใจยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ทำไงได้วะมันก็ต้องทำเพื่อแม่อะ
เออก็ได้ แม่มึงจะได้สบายใจ ไม่เป็นไรหรอก
โอเค
แป๊บนึงนะ
อืม
นี่ เอามะม่วงเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะ กระเช้าจะได้พูนๆสวยๆไง
เออเข้าท่าอ่ะมา
ฉันต้องกราบขอขมาเจ้าพ่อแทนลูกชายด้วยนะเจ้าคะที่วันก่อนมันพูดจาล่วงเกินเจ้าพ่อไปคือ <coughs> ยังไงอย่าถือโทษโกรธพ่อมิ่งเมืองมันเลยนะเจ้าคะ
ไอ้ฉันน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่เจ้าพ่อนะสิ
โอ้ย งั้นฝากเรียนเจ้าพ่อด้วยนะเจ้าคะ ว่าเจ้ามิ่งอ่ะมันสำนึกผิดทุกอย่างแล้วมันให้อีฉันเนี่ยมาขอขมาแทนมันไม่กล้าสู้หน้าเจ้าพ่อเจ้าค่ะ <laughs> ก็เลยส่งกระเช้ามะม่วงนี้มา มันไปเลือกเองทุกอย่างเลยนะเจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นตะกร้ามะม่วง <laughs> แม่ค้าที่ตลาดเป็นพยานได้เจ้าค่ะ ที่เจ้าค่ะ มะม่วงโอ้ โอ้ย หยอกเลยเจ้าค่ะ
อะไรวะ
ลูกค้ามาจ้ะ
ใครเห็นใครหลงใครเห็นใคร ใคร ใคร โอ้
เจ้าพ่อ ไปไหนเจ้าพ่อ
ไป
เจ้าพ่อไปไหน เฮ้ยเป็นไร เป็นไรเฮ้ย
โอ้ย
หลบไปสินั่น
เฮ้ย สมใจ วันนี้เอาอะไรให้ข้ากินบ้างฮะ
ก็ วันนี้พี่หาข้าวกินของพี่เองนะจ๊ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นผลไม้เนี่ย ฉันก็เอาในกระเช้านั่นแหละมาปอกให้ นี่พี่เทพ ยาก็กินไปแล้วนี่ยังไม่หายอีกเหรอจ๊ะเนี่ย
ถ้ากินแล้วหายมันจะมาร้องอย่างนี้นะไอ้สมใจ
เจ้าพ่อเทพ ไออีไอออสลูกน้องกำนัน พวกมันก็ปวดท้องเหมือนเจ้าพ่อเทพเลยนะ ไปหาหมอก็ไม่หาย
ใช่จ้ะ วันนี้ฉันเห็นเท่าดำมันสอนวิชาเจ้าพ่อเพชร โจผลไม้ในสวนหลังตำหนักจ้ะ บางทีอะมะม่วงพวกเนี้ยมันน่าจะ
โจ นี่ ไอ้เท่าดำมันสอนวิชาไอ้เพชรมาเล่นงานกูเหรอ
เอาให้มันไส้ขาดไปเลย
ไอ้พัดไอ้ มึง ช่วยลูกด้วย
ไอ้เทพมันถอนโจเราได้ละ
เพชร เจอกูแน่
วิชาของเราจบแค่นี้เหรอลุง
นี่มันแค่ขั้นต้น
ลุงมีวิชาที่มันแรงกว่านี้ไหม ฉันอยากเรียน
มีสิ
สิ่งที่มองไม่เห็น มันเป็นความหวังหรือเป็นทางไปตาย มันเป็นความจริงหรือเป็น